สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูที่ดินแปลงเล็กติดภูเขาแบ่งขายนะคะ พิกัดตรงนี้อยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ แปลงนี้นะคะแบ่งขายเริ่มต้นที่ แปดสิบ ตารางวาถึง หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ มีทั้งหมด สิบ แปลงค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตอนนี้ว่างเพียง เก้า แปลงเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงเล็กนะคะ เหมาะสำหรับที่ทำธุรกิจร้านอาหาร สร้างบ้านวิวเขาหรือว่าจะถือทำกำไรได้เลยนะคะดูบรรยากาศนะคะ เราบดอัดดินภูเขาให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้ามาสร้างกิจการขนาดเล็กได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นคาเฟ่พูลวิลล่าได้เลยนะ ค่ะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ เป็นโครงการขนาดเล็กนะคะ ไม่อึดอัดค่ะ เนี่ยสำหรับท่านที่อยากได้ที่ดินติดภูเขานะคะ แค่เงินหลักแสนก็ได้ทำเลและก็วิวหลักล้านแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้อยู่ติดกับถนนเลี่ยงเมืองนะคะ ซอยสุวรรณสอนหกนะ ค่ะ ถ้ายังไงก็เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง เก้า แปลงเท่านั้นนะ ในโครงการเราก็จะบดอัดทำลาดยางให้แบบนี้ล้อมรั้วคาวบอยสวยๆนะคะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติทุกแปลงเลยนะคะ
นี่ค่ะทางเข้านะคะ ตรงนี้ห่างจากถนน ลาดยางเขาน้อยเขาพระนะคะ ถนนเขาพระตรงนี้ค่ะเข้ามานะแล้วก็มีเพื่อนบ้านชุมชนแล้วก็แบบเทือกเขาแบบนี้ค่ะภูเขาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะไม่ต้องเดินทางไปถึงเขาใหญ่เลยภูเขาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะแปลงที่ดินขนาดแปดสิบตารางวาแปดสิบเอ็ดตารางวาเหมือนที่ผังที่อุขึ้นให้นะแปลงนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะเป็นแปลงที่ ติดถนนแบบนี้เลยค่ะเห็นไหม ข้างในก็เป็นชุมชนนะคะมีเพื่อนบ้านเลยนะคะเพื่อนบ้านเต็มเลย นี่เป็นบรรยากาศเพื่อนบ้านเต็มเลยนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะการพัฒนาสาธารณูปโภคพร้อมเลยนะคะไฟฟ้าประปาหน้าแปลงเลยนะ ก็สำหรับท่านที่มองหาที่ดินนครนายกนะคะห้ามพลาดแปลงนี้จริงๆนะคะเราทำทางสาธารณะให้สวยๆแบบนี้นะคะเป็นอัดบดลาดยางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นดินภูเขาอัดแน่นนะสามารถมายกบ้านแล้วก็เป็นแบบ ติดภูเขาแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะจะหมอกเต็มเลยนะเขาลูกเนี้ยค่ะ นี่เรามาตอน บ่ายโมงนะคะ ได้ยินเสียงจักจั่นไหมคะ นี่ ดังแบบนี้เลยนะคะ ดูตามผังเลยนะคะของเราตารางวาละหนึ่งหมื่นบาทนะคะไม่ได้บวกแม้แต่แปลงใดเลยนะคะท่านที่มาก่อนเลือกแปลงทำเลที่ถูกใจก่อนได้เลย แต่บอกเลยนะคะจุดเนี้ย เป็นแบบ ห้ามพลาดเลยอะนะ ถือผังในการสร้างบ้านแล้วก็มาวางจองกับแม่อูนะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ มาเลยด่วนๆนะคะ นาทีทองจริงๆเนี่ย วันนี้ลงพื้นที่ยังตื่นเต้นเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วิวหลักล้านเลยนะคะ สำหรับท่านที่มาใช้ชีวิต วัยเกษียณนะแนะนำแปลงนี้นะคะเดินทางใกล้โรงพยาบาลนครนายกเพียงสามนาทีนะถึงละแปลงนี้ ใกล้มากๆเลยนะคะ นี่ไฟฟ้าหน้า แปลงสามเฟสแบบนี้เลยนะคะ ทำสำนักงานออฟฟิศอยู่ตรงนี้ได้เลยเนาะ ยุคโควิดทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็มาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ ห้ามพลาดเลยค่ะ